การไฟฟ้านครหลวง ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดกิจกรรมเปิดบ้าน ห้องปฏิบัติการเรียนรู้ทางธรรมชาติและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศของชุมชนทรงคนอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม Young M E A เยาวชนอาสาพัฒนาชุมชน ที่จัดขึ้นภายใต้โครงการ Young M E A ประจำปี 2559 เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม พร้อมผลักดันให้ชุมชนทรงคนอง เป็นชุมชนนำร่องด้านแหล่งเรียนรู้เชิงระบบนิเวศ โดยพิธีเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิคณะผู้วิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้แทนชุมชนพื้นที่สีเขียว คุ้งบางกระเจ้าทุกตำบล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนวัดป่าเกต จังหวัดสมุทรปราการ นอกจากการบรรยายพิเศษในหัวข้อ จากพื้นที่สีเขียวปอดของคนเมืองสู่การพัฒนา เพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างยั่งยืนแล้ว ยังมีกิจกรรมการเดินเยี่ยมชม เส้นทางการเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการเรียนรู้ทางธรรมชาติ และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศของชุมชนทรงคนอง ณ สวนป่าเกตน้อมเกล้า โดยกลุ่มเยาวชนจากโรงเรียนวัดป่าเกต
กิจกรรมที่ดำเนินการในวันนี้เนี่ยเป็นการดำเนินการร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรนะคะเพื่อที่จะสร้างจิตสำนึกและก็พัฒนาชุมชนนะคะในการที่จะเรียนรู้ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ ดินน้ำอากาศนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรเพื่อที่จะทำความเข้าใจและขณะเดียวกันเมื่อชุมชนเข้าใจแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาชุมชนทั้งในเชิงเศรษฐกิจและก็การอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมได้ด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะสิ่งที่คาดหวังก็คือว่าการที่เขามีความรู้ในชุมชนเขาก็สามารถที่ขยายผลต่อไปให้กับชุมชนอื่นๆต่อไปได้ด้วยค่ะ
นับเป็นอีกหนึ่งโครงการจากการไฟฟ้านครหลวง ที่จะช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้ให้กับเยาวชน ได้ตระหนักถึงพลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์ของชุมชนและสังคมไทยที่ยั่งยืน